สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Kongly Smally วันนี้เราก็จะมา unbox แกะกล่องเจ้าตัว HG Mirasoul Flight Unit นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นของ rare นะช่วงเวลาหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็กลับมา re แล้วนะฮะ ก็ในกล่องก็จะประกอบด้วยนี่พาตบยุง backpack Mirasoul Flight นะครับ หมายเลข สิบสาม นะครับ รายละเอียดกล่องก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ นี่ก็จะบอก action ต่างๆนะครับ ใส่กับ Demi Trainer ได้ด้วยนะฮะ โอเคครับ เรามาดูข้างในกันเลย ผมคิดว่าแผงไม่น่าเยอะนะฮะ โอเคครับ มีหนึ่งถุงถ้วนนะฮะ แล้วก็คู่มือแบบประกอบนะฮะ เป็นภาพสีทั้งเล่มเลยหรือเปล่า ไม่ นี่เขาก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะถุงดูแผงกันดีกว่า คลิปนี้คงไม่ต้องตัดเนาะโอเคครับ แกะออกมาแล้วก็จะมีสองแผงนะครับ นี่ แล้วก็สติกเกอร์ฟอยล์หนึ่งอันนะฮะ โอเคครับ ไว้เดี๋ยวเราไปเจอตอนที่ประกอบเสร็จแล้วกันเลย ไว้เจอกันครับโอเคครับ ของที่ให้มาในกล่องก็จะมีเจ้าตัว Mirasoul Flight Unit นะครับ แล้วก็มือตบยุงสองข้างนะครับ ข้างขวาและข้างซ้ายนะฮะ คนส่วนใหญ่ซื้อกล่องนี้เขาเอามือกันนะครับ แล้วเอาไปใส่ในตัว Aerial Rebuild นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู detail ของเจ้าตัว Flight Unit ตัวนี้กันก่อนเลย detail ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็มีรายละเอียดตรงนี้นิดหน่อยสีขาวนะครับ ผมว่าต้องติด decal เพิ่มนะฮะ แต่ผมว่าอยากให้ระวังสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสติกเกอร์ห่อนะครับ ติดระวังระวังหน่อยนะครับ เรามาดูจุดขยับกันก่อนเลย อันดับแรกนะครับ หมุนได้สองจังหวะ จังหวะแรกคือตรงนี้ หมุนได้นะครับ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็จุดที่สองตรงนี้นะครับ ก็ถือว่ายืดหยุ่นดีนะฮะ แล้วก็เป็นบอลจอยนะฮะ ขยับได้ขึ้นลงซ้ายขวา เหมือนกันสองข้างนะครับ จุดขยับก็ไม่มากนะฮะ มีประมาณนี้ แต่ว่ามีกิมมิคอย่างหนึ่งคือตรงนี้นะครับ เขาจะให้เป็นเดือยมานะสองข้าง เราก็ต้องเอาด้ามดาบจาก backpack มาติดนั่นเอง โอเคครับ อันนี้คือผมถอดจากเจ้าตัว Aerial มาแล้วนะครับ เราก็จะไม่ใช้ backpack เดิมนะฮะ เราก็จะดึงด้ามดาบออกมา แล้วก็เสียบไปเลย ฟึบ แล้วก็พับเก็บ นี่ก็จะสมบูรณ์ขึ้นทันทีนะฮะ ก็จะได้แล้วนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปติดที่เจ้าตัว Aerial กันเลย เราสามารถปรับองศาได้นะฮะ ก็สามารถปรับให้เหมือนตามหน้ากล่องได้เลยนะครับ จะปรับขึ้นสูงเลยก็ได้นะฮะ แล้วแต่คนชอบ แต่ขึ้นสูงผมว่ามันค่อนข้างจะจัดท่ายากไปนิดนึงนะฮะ เพราะจะติดตรงต้นแขนนะครับ นี่ครับ action ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับเจ้าตัว Aerial ที่หลังจากที่ติด Mirasoul Flight Unit เรียบร้อย ก็ถือว่าสวยงามนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองติดมือแบร์ข้างนี้ดูนะฮะ เราก็ต้องแกะมือเดิมก่อน ชึบ แล้วก็ติดไปเลย นี่ครับ action ของเจ้าตัว Aerial ก็จะได้ประมาณนี้ เรียบร้อย ประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลย โอเคครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับภาพรวมเจ้าตัว Mirasoul Flight Unit นะครับสำหรับผมก็มองว่าถ้าได้ในราคาที่ไม่ใช่ resale ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับ เพราะรายละเอียด detail ค่อนข้างสูงนะฮะ นี่ก็จะมีลูกเล่นไม่มากมาย แต่ว่าทำให้ Aerial ร่างแรกดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าใครชอบก็ไปหาจับจองกันได้นะครับสำหรับผมก็รู้สึกว่าตัวนี้ก็ให้ไปได้ที่ประมาณ แปดเต็มสิบแล้วกันนะครับ ก็โชคดีที่ยังมีมือตบยุงมาให้นะครับ แต่รายละเอียดยังไม่มากนัก สงสัยต้องติด decal เพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปติด decal เพิ่มจากเจ้าตัว Aerial หนึ่งต่อร้อยนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Kongly Smally ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ